โอเค สวัสดีครับ วันนี้มีน้องคนนึงนะครับ ถามเข้ามาพอดีเลยว่า มันใกล้สงกรานต์แล้ว แล้วเขาเพิ่งถอยรถมาใหม่นะครับ ซึ่งเป็น พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยแหละนะครับ แล้วเขาเขากังวลว่าถ้าเขาเอาไปเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ย รถใหม่ๆเนี่ยนะครับ บางทีมันไปโดนแป้ง โดนสี โดนอะไรเงี้ยนะครับ ตามที่เขาแบบเล่นสงกรานต์กันนะครับ มันจะเป็นอะไรไหม แล้วก็มีวิธีป้องกันอะไรแบบไหนยังไงนะครับ เพราะว่าสงกรานต์นี้ก็ เขาอยากจะไปเล่นน้ำนะครับ ผมก็เลยจะมาบอกวิธีป้องกันง่ายๆสำหรับชุดสีนะครับ วิธีป้องกันชุดสีนะครับ คนที่เป็นสีด้านนั้นน่ะ ก็ไม่ต้องป้องกันอะไรครับ ก็คือมันมันไม่ต้องลงแว็กอะแต่คนที่เป็นสีเงานะ ก็คือเราใช้แว็กเนี่ยแหละครับ แว็กที่เป็นแบบครีมนะครับ เราลงไว้นะครับ คือเราทาทิ้งไว้เลย เราล้างรถก่อนใช่ไหมแล้วเราก็ทาแว็กทิ้งไว้นะครับ ทาทิ้งไว้เสร็จ ให้มันขึ้นฝ้านะครับ แล้วเราไม่ต้องเช็ดออกนะครับ แต่ว่าเราอย่าไปจอดตากแดดนะครับ การเลือกแว็กก็ต้องเลือกแว็กที่มันมียี่ห้อหน่อย มันดีหน่อยนะครับ เพราะว่าเพราะว่าเวลาเราลงแว็กทิ้งไว้ถ้าเราไม่เช็ดเนี่ย บางยี่ห้อมันจะเป็นฝุ่นแป้งนะครับ มันจะเป็นแบบแข็งๆอ่ะนะครับ แต่อย่างที่ผมใช้อะผมใช้ของ แม็กควาย หรือไม่ก็ สาม เอ็ม นะครับ สองยี่ห้อนี้เป็นแว็กครีมที่ค่อนข้างโอเคนะครับ ผมก็ใช้อยู่นะครับ แล้วก็จะลงทิ้งไว้เลย ไม่ต้องไปขัดมันออก นึกออกไหมคือลงแว็ก เราลงแว็กอะปกติเราลงรอบหนึ่งใช่ไหมแล้วรอบที่สองเราต้องเช็ดเช็ดด้วยผ้าออก คือก็คือขัดให้มันเงานะครับ แต่ทีเนี้ย พอมันเป็นจังหวะสงกรานต์เนี่ยเราไม่ต้องเช็ดออกนะครับ แว็กพวกนี้มันก็ช่วยปกป้องไอ้พวกคราบน้ำที่ว่าเขาฉีดใส่เราอะไม่ว่าจะเป็น น้ำจากแป้งที่ผสมดินสอพอง หรือน้ำที่เป็นสีสีหรือน้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะไม่โดนชุดสีเรานะครับ พอหลังจากที่เราไปเล่นเสร็จแล้วอะเรากลับมาเราก็มาฉีดน้ำล้างคราบพวกนั้นออก แต่แว็กเนี่ยไม่ต้องไปขัดออกไม่ต้องไปเช็ดออกใช้น้ำฉีดเฉยๆนี่ก็คือนี่ก็คือวิธีการที่ว่าป้องกันชุดสีเราจาก จากเทศกาลสงกรานต์อ่ะพูดง่ายๆอ่ะเนี่ยอย่างผมเนี้ยผมจะลงทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วแล้วเราจะไม่ไปขัดเงามันออกนะครับ ก็คือลงแว็กแล้วก็ทิ้งไว้เลยนะครับ พอเราขี่รถไปไปเล่นสงกรานต์ไปอะไรเงี้ยกลับมาบ้านเราก็แค่เอาน้ำฉีดออกนะครับ ฉีดฉีดคราบฝุ่นคราบแป้งคราบสีออกนะครับ แต่ถ้าตรงไหนมันเลอะสีเยอะๆที่เป็นแป้งสีๆอ่ะก็อาจจะต้องล้างนะครับ เพราะว่าถ้าเราทิ้งไว้อ่ะบางทีสีมันจะเกาะที่ ที่ชุดสีเรานะครับ พวกสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวอะไรพวกเนี้ยมันจะทำให้ล้างออกลำบากนะครับ แต่ถ้าเราลดเราลงแว็กมาตลอดเราดูแลมาดีอ่ะแว็กอะมันจะเป็นเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ คือเนี่ยทิ้งไว้อย่างนี้เลยไม่ต้องไปไม่ต้องมาเช็ดออกนะ แต่ว่าถ้าเป็นลงไว้ที่ไฟอ่ะต้องเช็ดออกเพราะว่าไฟมันจะส่องด้วยความร้อนตลอดนะครับ ก็แค่นั้นเองนะครับ ส่วนการที่ว่าขี่รถไปแล้วก็ไปเล่นสงกรานต์สิ่งที่ต้องระวังก็คือพวกรอยขีดข่วน เพราะว่ารถมันจะติดนะครับ จังหวะรถติดเนี่ยบางทีมีคนมาเบียดซ้ายเบียดขวาเราอะไรแบบเนี้ยนะครับ มันก็จะ เกิดรอยได้นะครับ ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ ที่รถติดติดก็อาจจะต้องเลี่ยงนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วมันก็เลี่ยงไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่าเทศกาลถ้าขี่รถออกมาเล่นตามตลาดตาม พื้นที่ที่เขาจัดให้เล่นนะครับ มันก็จะ ต้องทำใจนะถ้ามีรอยมีอะไรกลับไปอ่ะแต่ว่าวิธีที่ผมแนะนำไปก็คือมันใช้ได้นะครับก็คือลงแว็กไว้ เราไม่ต้องไปขัดออกบางคนพวกรถกระบะเคยเห็นไหมเขาเอาดินสอพองมาทานั่นน่ะตัวดีเลยนะครับทำให้รถอ่ะ ด่างแล้วก็เป็นรอยขนแมวนะครับพวกดินสอพองมันมันผิวมันไม่ได้เรียบนะคือว่าพื้น พื้นผิวมันค่อนข้างที่จะสากเวลาเราละลายน้ำแล้วอ่ะแล้วเราเอามาถูอ่ะมันก็ไม่ต่างอะไรกับกับการที่เราเอาทรายอ่ะเอาทรายใส่ในมือแล้วมาถูรถอ่ะมันก็จะเป็นผิวมันก็จะโดนรอยเป็นรอยขนแมวนะครับเพราะฉะนั้นใช้แว็กนะครับแว็กแว็กแบบที่ผมเคยแนะนำให้ซื้อให้อะไรอ่ะนะครับใครมีแว็กอยู่ก็คือเอาแว็กมาลงใครไม่มีก็ไปลองไปซื้อดูนะครับหรือว่า จะไม่ไม่ทำก็ได้แล้วแต่นะครับแต่เนี่ยผมมาทำคลิปตอบน้องเขานะครับแล้วก็หลังจากเล่นเสร็จแล้วเนี่ยสมมติเรากลับมาบ้านช่วงค่ำๆหรือกลางคืนแล้วเนี่ยนะครับก็หาน้ำฉีดไอ้พวกใต้เนี่ยซะหน่อยนะครับ อย่าให้มันแบบเป็นคราบแป้งเกาะคราบอะไรเกาะมากมายนะครับเพราะบางทีแบบเราไม่รู้ไงว่าเขาใช้น้ำอะไรบ้างตามคอท่อตามอะไรอะนะครับเราล้างได้ก็ล้างนะครับช่วงล่างแต่ว่าชุดสีอะไม่จำเป็นต้องล้างถ้ามันถ้ามันไม่ได้เลอะอะไรมากนะครับก็คือเอาน้ำฉีดเฉยๆพอนะครับนี่ก็เป็นหลักในการที่ว่า สมัยวัยรุ่นผมก็ทำแบบนี้นะครับเวลาไปเล่นสงกรานต์ไปอะไรคือกลับมาก็ต้องล้างพวกนี้นะครับล้างดิสล้างจานล้างอะไรพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ขี่ไปเล่นอีกนะครับเพราะว่ายังไงอ่ะมันเราไม่ได้เล่นวันเดียวอยู่แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนอีกน้องอีกคนที่ถามเดี๋ยวรอรอคลิปต่อไปด้วยว่าเขาบอกว่าเขาสงกรานต์เนี่ยเขากลับต่างจังหวัดเขาจอดรถไว้ห้องนะครับประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันเลยเนี่ยจะเป็นอะไรไหมนะครับจะปฏิบัติตัวยังไงเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปต่อไปนะครับก็ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีสาระวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ